สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแล้วก็คิดฮอดคิดถึงสุขุสุขคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณแม่ของนิลุยชาแนลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอกำลังใจให้นิลุยหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้อยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังฟอกไตอยู่ ขอบคุณสำหรับอ่าคนที่มาบริจาคเลือดให้นิลุยเด้อพี่น้องเด้อสิบกว่าคนเนาะแม่ตอบ
ค่ะเอ้ยบ่แม่นสี่สิบ
สิบกว่าคน
มื้อ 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 อั่น มื้อแพรเว้า มื้อ มื้อสิผ่านั่นสิบห้า
อืม
ผ่านสิบสาม แต่ว่ามื้อพู้นบ่แม่นสามสิบกว่าอยู่บ่
ป๊าดคือดีแท้
สามสิบกว่าเดะ แต่พู้น แต่มื้อก่อนจั่งซี้นะ
อืม
อั่นมื้อ
อืม
มื้อแพรเว้ามื้อสิผ่านั่นมาสิบห้า แต่ว่าผ่านสิบสาม
อ๋อ มื้อสิผ่านั่นมาสิบห้าคนผ่านสิบสามคนพี่น้อง
ค่ะ
ก็ขอให้ได้บุญหลายๆอ่ะแม่ต้อมให้พรเพิ่นแหน่
ค่ะ สาธุ
อ่า
ถ้าผู้ ผู้ เอฟ ซี นะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายหลายให้เพิ่น เพิ่นให้คืนกลับมาสู่ร่างกายให้เพิ่นแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ให้บุญหลายหลาย ให้ทำมาค้าขึ้น
อืม
ให้อยู่ดีมีแรง คุณพระรักษา รักสมรักษาให้อยู่ดีมีแรงคือกันเด้อ ให้ได้ให้
อืม ดีเด้อพี่น้องเป็นบุญ
ให้เลือดในร่างกาย
ถือว่า
ได้บุญนำหลายหลาย
อืมให้ได้บุญนำหลายๆเด้อพี่น้อง เพราะว่าการผ่าตัดของยุ้ยนี่ได้ใช้เลือดหลายอีหลี เพราะว่า
อืม
ตรง ตรง ตรงที่ผ่าตัดน่ะ เป็นอวัยวะส่วนนั้นที่ ที่เป็นส่วนสำคัญในร่างกาย แล้วก็เส้นเลือดใหญ่หลายพี่น้อง เส้นเลือดใหญ่หลาย
ได้มาบริจาคเลือดช่วยชีวิตยุ้ย
อืมถือว่าได้ช่วยชีวิตเนาะ
ช่วยชีวิตคำภาระค่ะ ถือว่าช่วยชีวิต
อืม
ให้ได้บุญหลายหลาย คืนมาสู่ร่างกายเพิ่น
อืม ช่วยชีวิตเลยล่ะพี่น้องคนที่มาช่วยบริจาคนี่
เออช่วยชีวิตเดะ
เพราะว่าก่อน ก่อนที่จะผ่าตัดเนาะ คุณหมอก็ให้ญาติ อ่า รับทราบ แล้วก็ไปเซ็น ส่ำเซ็นใบตายเนาะแม่ต้อมเนาะ
เออแม่น ส่ำเซ็นใบตาย
อืมคิดพ้ออีแม่ตอนนั้นคือกัน ก่อนสิขึ้นเครื่องบินก็ให้เซ็นใบ ส่ำว่าเซ็นใบตาย แต่นี่ก่อนยุ้ยสิเข้าห้องผ่าตัด ก็ญาติก็ไปเซ็นรับรู้ รับ รับรู้ รับรองทุกอย่าง เพราะว่าคุณหมอบอกว่า
อื ม
การผ่าตัดอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้
ก็เสี่ยงเพิ่นว่า
เออ มันเสี่ยง
อืม
คือแพรวก็เพิ่งรู้เดะ ต้อมเพิ่งบอกให้ฟังว่า อั่น คุณหมอว่าจั่งซี้นะว่า
อืม
อ่า ในระหว่างการผ่าตัดอาจ อาจจะล้มเหลวกลางคันก็เป็นไปได้ เพราะว่า
อืม
อวัยวะส่วนนี้สำคัญแล้วก็เส้นเลือดใหญ่นั่นหลายอยู่ตรงนี้ แล้วต้องใช้เลือดหลายอีหลี แล้วถ้าร่างกายคน คนป่วยนี่บ่ไหว ร่างกายบ่แข็งแรงบ่นั่นอีหลีนั่นก็คือว่าคนไข้อาจจะทนบ่ไหว อ่า คุณหมอจนบอกบอกว่าอาจจะได้ อ่า หยุดการผ่าตัดกะทันหันเพื่อที่จะยื้อชีวิตพู้นเดะเพิ่นเว้าเพื่อที่จะยื้อชีวิตผู้ป่วยพู้นเดะพี่น้อง
เออ หยุดการ เออแม่น เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น แต่ว่าดีหลายถ้า
เพิ่นเว้าปานนี้ล่ะ อืม
ที่ลูกได้ผ่านการผ่าตัดก็
อืม ดีหลาย
แม่ก็ดีหลาย
โล่งใจแล้วพี่น้อง
เออโล่งใจ
ถือว่าพ้นขีดอันตรายแบบ
ขอบคุณหลายหลายผู้ที่มา
สุดๆแล้วอืม
ให้เลือด มาชีวิตคำภาระให้เพิ่นได้ช่วยชีวิตเพิ่น สู้สู้ต่อไปค่ะ
อืม อืมสู้ต่อไป เพิ่นสิถ่ายรูปบ่ <laughs> อ่ะ กำลังว่าสิอันนี้
โอ้มันไลฟ์สดบ่ ไลฟ์สด เดี๋ยวเดี๋ยวบ่อันนี้เพิ่นไลฟ์เพิ่นไลฟ์สดอยู่ครับ เดี๋ยวต้องถ่ายให้ครับ ไอ้ ทำอะไร กล้องนะ เอาหน้าออกไหมเออ อะไร
อืม อินุกี้ให้กำลังใจแม่ยุ้ยยังไงลูกอ่ะชูสองนิ้ว อืมขอบคุณ เอฟ ซี เนี่ยเร็ว
ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณเอฟ ซี ที่มาบริจาคเลือดให้แม่ยุ้ยตัวลูก
มาหน่อยเปล่าได้ละ ที่มาบริจาคเลือดให้แม่ยุ้ย
อืม มาเฝ้าได้พี่น้อง หลาน
ก็ไปเรียนหนังสือ
ซ้ำว่าลูกกันล่ะอืมลูกสาวแม่ยุ้ย
จำหูที่แรก
บ่ไปหอโรงเรียนมาเฝ้าแม่พี่น้อง มาเฝ้าแม่แล้วก็มาเฝ้าพ่อต้อม
พอพอ
ย่านพ่อต้อมไปแซวผู้สาวว่าซั่น อันผู้สาวอันนักศึกษามาบริจาคเลือด ก็บ่ให้พ่อเว้านำเขาเด้พี่น้องอัน
บีบคอพ่อเลย
เออ ตีไว้บีบคอพ่อไว้หวงพ่อหลายหวงไว้ให้แม่เพิ่น อืม เพิ่นบ่ให้ไปใกล้ผู้ใดบ่ให้อันนี้ผู้ใด ตอนนี้นิลุยกำลังฟอกไตอยู่ข้างในห้องพี่น้องก็ กะก็นั่งอยู่นี่ล่ะแม่ต้อมเพิ่นก็เมื่อยเห็นลูกกันว่าฟอกไตว่าซั่น
เห็นเลือด
เออให้กำลังใจว่าแม่อย่าเมื่อยอย่าเมื่อยฟอกไตซื่อๆ
เป็นจั่งใดล่ะคันเห็นมันละเมื่อยม้อยม้อยโลด
เพราะว่า คันเห็นเครื่องอุปกรณ์การแพทย์แม่นบ่แม่ต้อม
เออแม่นคันเห็นจั่งซั้นแม่ละเมื่อยวับลงโลด
แม่ อืมแม่เลามันเลาเมื่อยเนาะความเป็นแม่คือว่าล่ะพี่น้องเพราะว่าฟอกไตนี่มันเมื่อยเพราะว่าไอ้ มันก็ ทางสายเข้าไปในร่างกายเพิ่นเนาะไปในไตพู้นนะมันก็ กลวิธีของคุณหมอเพิ่นรักษานั่นล่ะพี่น้องเราก็บ่รู้จักเนาะเราบ่แม่นหมอเราเป็นหมอลำ <laughs> เออแต่ว่าแม่ต้อมเพิ่นเห็น อันสายระยงระยางอิหยังนำลูกนำเต้านำร่างกายเพิ่นน่ะเมื่อยเพิ่นคิดนำลูกเพิ่นว่า แต่ว่าแพรวก็ว่าเออการผ่าตัดอ่าผ่านไปแล้วผ่าตัดใหญ่ผ่านไปแล้วก็บ่น่าห่วงแล้วอืม ก็เหลือแต่แต่ฟื้นฟูร่างกายก็นับมื้อเซาแล้วบัดทีนี้ อ่าคุณหมอก็ให้ฝึกหายใจหายใจเอง แพรวคิดว่าน่าจะบ่เกินสามมื้อดอกนางสิหายใจได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเยี่ยมยุ้ยค่ะ <laughs> ไม่ให้ตามทายให้ค่ะ <laughs>
เอาเอาปิดที่นี่ที่เอามือเอามือเอามือไปเอาปิดที่นี่เออ จะมีแค่นี้เนาะ มันย้อนแสงหน่อยเนาะเอาทางนี้เลย
ฟังนี่
ครับมันย้อนแสงหน่อย
เออเออ เพิ่งมาจ้ะเพิ่งมาเดี๋ยว
นะครับมองก่อนครับหนึ่งสอง
เอาเอาเอาอีกท่าน
หนึ่งสอง ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
<laughs>
นะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องกำลังใจดีหลายพี่น้องนิลุย Channel อืมเข้มแข็งเก่งคัก นี่เลยต้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สู้ๆพี่น้องสู้ๆครับสู้ๆ
ผู้เฝ้าก็สู้คักเด้พี่น้อง
บริเมื่อวันน้ำมูจักเทือครับ
เป็นไดไปอันนั่งถาเมียหกชั่วโมงหน้าห้องผ่าตัด
เกือบเป็นใจขาด
<laughs>
โอ้รุ่นเนาะพี่น้องเนาะรุ่นรุ่นรุ่นหลายเพราะว่ามันมันโดนแห้งพี่น้องมันโดน
อืม
โดนครับพี่น้องตกใจมัน
อืม
ตกก็ตกใจแล้วมันมันโดนเนาะบ่บ่เคยแบบผ่าตัดแบบนี้จักเทื่อ
คุณหมอแฮงเว้าอันแฮงคุณหมอแฮ
ใช้เวลาโดน
เอาหันแห้งไปเขา
งเว้าแฮงคิดติ
แม่น
ตกใจเนาะ
เพิ่นก็เว้าเผื่อไว้นะแม่ต้อมมันอาจ
อาจ แม่นอาจจะผ่าบ่สำเร็จเพิ่นว่าเพราะว่ามันผ่าตัดใหญ่แกมันเสียเลือดหลายก็ ก็ชะงักไปก่อนเพื่อเอาชีวิตคนให้รอดเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นบอกล่วงล่วง
อืม
แต่เพิ่นก็เตรียมพร้อมอยู่ก่อนเพิ่นสิเข้าห้องผ่าตัดก็ฟอกไตแล้วก็เข้าเลือดอิหยังเพิ่นก็เตรียมพร้อมอยู่นะ
ล่วงหน้าไว้ แม่น เพิ่นก็เตรียมความพร้อมดีอยู่
อืมแต่ว่าเพิ่นคือคุณหมอเพิ่นก็ว่าอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้นั่นล่ะ
เออ
แม่นเพิ่นก็
เพิ่นก็เลยเว้าอัน
ว่าเพิ่นสิเข้าห้องผ่าตัดเพิ่นก็เตรียมพร้อม
อิหยังก็เกิดขึ้นได้ทุกทุกทุกเมื่อนะครับผมระหว่างฟอกไตก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพิ่นก็ บอกญาติไว้ให้เซ็นไว้ไว้นะประมาณนี้ครับเพิ่นเพิ่นก็
อืม
แจ้งญาติให้ให้ให้รู้จักไว้ก่อนว่าอิหยังก็เกิดได้ทุกเมื่อ
อืม
นะครับผม
อืม ก็ตอนนี้ก็ดีแล้วพี่น้อง
ประมาณ แม่นตอนนี้ก็ดีแล้วครับ
ผ่านไปนี่โอ้ยโล่งโล่งคัก บ่าวนอนนาว่า จั่งซี้ล่ะกำลังไลฟ์สดอยู่บ่าวนอนนายกโป้จั่งซี้ ผ่านแล้วบ่ผ่านแล้วบ่ว่าซั้น ว่าซั้นโอ๊ยฟ้อนแล้วบัดนี้ทางนั้น ดีหลาย
รุ่นมันสิรุ่นมันอันรุ่นเลขดิ
รุ่นให้ก็รุ่นเลขรุ่นก็รุ่นรางวัลที่หนึ่ง อืม นี่แหล้วพี่น้องก็นั่งเฝ้ากันจั่งซี้แหล้วนี่อั่น อยู่หน้าห้อง ไอ ซี ยู ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้หายไวๆขอบคุณค่ะ หายอยู่ดอกพี่น้องจักหน่อยก็พู้นล่ะจักหน่อยก็ได้กลับบ้าน นกยูงงามงามเนาะ
เห็นอยู่ว่า
เออ
เปิดทายมากอ่ะ
เลาถ่ายมาเขาเอ้าคืองามแท้ว่าโอ๊ยมันคือสิคิดฮอด อั่น
งามแท้
บ้านสวนมันคักเนาะซั้นดอก อยากกลับบ้านเด้ว่าซั้น
ปล่อยบ่ ปล่อยมัน
ปล่อยเราปล่อยประจำนี่เรา
ขอให้หายไวๆขอบคุณนะคะ
เราปล่อยมันประจำ
ผู้ใดอยากให้ของขวัญนิลุย
มันก็บ่หนีง่าย
Channel ปีใหม่ก็ อั่นทักไปในเพจนิ
เขาไม่กินเลย
แต่เอาไว้ในคอกแล้วเขาไปกิน
ลุยเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากให้ของขวัญนิลุยปี
หมามันเป็นหยังไง
บ
ใหม่ก็ทักในเพจนิลุย
่
Channel เลยนะคะ
มีแต่มันเนี่ยสิจิกหมาหมาบ่ได้จิกมันเด้นกยูงมันน่ะจิกหมา
อันใดนกยูงนั่นบ่
นกยูงปล่อยเออปล่อยซุมื้อนี้มีแต่ปล่อย
ยังจิกหมา คือเก่งแท้
หมาญาติหมากัดมันนะ
ไข่เด้บัดนี้ผู้ใดไปเก็บไข่
ไข่ก็พ่อใหญ่อึ่งพ่อใหญ่หนอง
ไม่น้องบ่อ๋ออืม
พ่อใหญ่หนองพ่อใหญ่อึ่งอยู่นำงัว
ดูดู
มื้อเช้าเพิ่นยังบอกแม่เพิ่นเด้เพิ่นเข้าไปแม่แม่ยุ้ยหายเร็วเร็วหายเร็วเร็วแล้วเมียบ้านหางัวน้อยเราไปเก็บไข่เป็ดไข่ไก่ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงไข่เป็ดไข่ไก่เพิ่นเว้าไป
อืม อืม เออ นี่
อันนกยูงก็งามเพิ่นว่าเพิ่นบ้อกแม่เพิ่นแม่หายเร็วเร็วเด้อแม่สู้สู้
เอ ย อืม อืม
เมียเมียเลี้ยงงัว
แม่ชูชู
อืม
งัวบุญเพิ่นว่า
ดูไอ้นู่นยังถึงได้
อีหล่าบอกแม่ยุ้ยจั่งใดก่อนมื้อเช้านี่อีหล่าบอกกับแม่ยุ้ยว่าจั่งใดก่อน
สู้
อื้อหือ
ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ว่าติ
บอดี้ดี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 
ชูชู
ไปเลี้ยงเมียบ้านเราไปเลี้ยงงัวน้อย
เออสู้สู้
อยากหัวนัว่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืมเว้าแว่ๆเข้าไปหาแม่
อืม อืม เอาแว่ๆอันน่ะอยู่นำเราเพิ่นอยากอายบัดอยู่นำแพรวพราวอยากอายพี่น้อง
อืมอยากอาย <laughs> คันเห็นแม่แพ้วอยากอาย
เห็นแพรวพราวนี่อยากอายเด็กน้อยอยู่นั่นบัดนี้นักไฟคือกันเดะเบิดทุกคนโลดเห็นแพรวพราวนี่อยากอายมนเขาโลด
เขินโลด อืม <laughs> เขินโลดจักแม่นหยัง
อืม
เห็นแม่ดู๋อยู่ก็ได้
โอเคพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่มาบริจาคเลือด ขอบคุณทุกเสียงทุกสาย ทุกข้อความ ทุกคอมเมนต์ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่มอบให้นิลุย Channel แล้วก็ทีมงานของพวกเรานะคะ นี่คือกำลังใจที่สำคัญพี่น้อง กำลังใจที่สำคัญ เป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมากๆเลยสำหรับพี่น้องที่ให้กำลังใจมา ทุกคนก็ดีใจ โอ้โอ้คันซั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแพรวเข้าไปอั่น หานิลุยก่อนเพราะว่ามันจะเบิดเวลาเยี่ยมแล้วนะคะบ่ายโมงโอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันเรื่อยๆ แต่ว่าวางใจได้ว่านิลุยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ